สวัสดีกับพฤษภาคมนะครับ ปี 2564 เราอยู่ในรถ Hyundai H1 นะครับ รถคันนี้ลูกค้าติดตั้งชุด ตัว แบ่งกั้น ห้องโดยสารมานะครับ มีกระจก ด้านกลางมีเครื่องเล่นเดิมเป็น DVD นะครับ ยกเลิกการใช้งาน นะครับ สิ่งที่ติดตั้งเพิ่มเติมสำหรับวันนี้นะครับ เป็นเครื่องเล่นจอ Android ใหม่ เป็นขนาดจอ 9 นิ้ว ตรงรุ่นนะครับ สำหรับ ชุดของรถ Hyundai H1 โฉมปี 2009 จนถึงปัจจุบัน มีจัดจำหน่ายนะครับ โดยเราร้าน Autotech CarDesign ดูหนังฟังเพลงสนุกทุกการเดินทาง ยินดีให้บริการและสอบถามนะครับ กับงานติดตั้งมาตรฐาน โดยช่างผู้ชำนาญการ มากกว่า 20 ปี กับเรา สวัสดีครับ